ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตรงไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเอาบัวเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมได้คนตรงให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับนี่ได้ยัมเบอร์ไปหนึ่งราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมดอร์ทมุนด์บุกมาเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสิบสองวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งในบอลสดไปทั้งหมดสามตัวนะครับกินเต็มหรือบวกมาทั้งหมดสามตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่านะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่เจ็ดของลีกนะครับส่วนวิลล่าอยู่อันดับที่แปดของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซในบอลถ้วยไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวิลล่าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มดูดีเลยนะครับมาดูการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลจะไม่บอบสี่ห้าหนึ่งนะครับ ประตูจะเป็นจอร์จี้มามาดัสวิลลี่นะครับกหลังสี่ตัวก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจับคู่กับโคนาเต้นะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นเอนดูโรเวอร์สันกับคอนเนอร์แบดลี่นะครับส่วนกลางก็จะมีไลอันกาเฟนแบร์เล่นเกมรับคู่กับอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์นะครับตัวรุกสามตัวก็จะเป็นโดมินิกโซวาสไลโคดี้กักโปและก็มูฮัมเหม็ดซาร่านะครับในหน้าเป้าก็จะเป็นอูโกเอกิติเก้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวิลล่าก็ไม่บอกสี่ห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับประตูจะเป็นมาตินิสนะครับก็หลังสี่ตัวก็จะมีเปาตอริสจับคู่กับเอสซี่คอนซ่านะครับเบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นลูก้าดินกับเมตตี้เคสนะครับส่วนกลางก็จะมีบูบาก้ากามาร่าเล่นเกมรับคู่กับอามาดูโอนาน่านะครับตัวรุกสามตัวก็จะเป็นจอห์นแม็กกินมอร์แกนโรเจอร์และก็ดอนเยลมาเล่นนะครับในหน้าเป้าก็จะเป็นโอดี้วักกินนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมจะมาทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ลิเวอร์พูลดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ